เช้าวันนี้ค่ะ มีเรื่องราวตลอดทั้งสัปดาห์มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังนะคะได้ทราบกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรัมย์บ้านเรามี งานใหญ่
งานใหญ่กิจกรรมแน่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ พรั่งพร้อมไปด้วยพี่น้องประชาชนทุกส่วนราชการภาคเอกชนภาคเครือข่ายประชาสังคมพี่น้องประชาชน แล้วก็ลูกเล็กเด็กแดงน้องๆหนูๆนักเรียน
ค่ะ <laughs> รวมกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นข่าวสารเรื่องแรกวันนี้นะกับงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ซึ่งก็มีการจัดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่29กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่า นานๆครั้งจะมีนะคะท่านรอง
ครับก็ ชื่องานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ ส่วนมากก็จะจัดที่ทำเนียบรัฐบาล เป็นงานระดับประเทศแต่ว่าในปีนี้นี่ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ทูลเกล้าขอให้จัดที่ศาลากลางที่จังหวัดทุกจังหวัดเพื่อให้ ข้าราชการหัวหน้าส่วนหรือ พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดได้มีโอกาส จัด ร่วมงานสโมสรสันนิบาตซึ่งก็ถือว่าเป็นงานสำคัญ ที่ ทำ เรียกว่าเพื่อเฉลิมพระชนมพรรษากับในหลวงท่านก็คือ พูดภาษาบ้านเราก็คือฉลองวันเกิดของให้พระองค์ เพราะฉะนั้นข้าราชการก็จะต้อง แต่งชุด ข้าราชการเต็มยศ ก็คือ ทั้งหมดก็จะเป็นเสื้อขาวกางเกงดำหรือตามแบบหน่วยงานของราชการแล้วก็มีการประดับยศเหรียญตราเต็มยศสูงสุด ซึ่งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ข้าราชการภาคภูมิใจหรือผู้ที่ได้รับเหรียญตราต่างๆพี่น้องประชาชนที่รับเหรียญตราต่างๆก็มีความภาคภูมิใจที่จะแต่งชุด สุภาพสตรีก็แต่งชุดจิตรลดาประดับด้วยเหรียญตรา สุภาพบุรุษที่เป็นข้าราชการก็แต่งเต็มยศสุภาพสตรีที่เป็นข้าราชการก็แต่งเต็มยศ อันนี้ก็จากภาพก็จะเห็นได้ว่า ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีตั้งแต่สายสะพายสาย1สาย2สาย3แล้วก็ข้าราชการท่านอื่นก็ประดับเหรียญตราตามเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ
ค่ะวันนั้นก็มีผู้เข้าร่วมงาน หลายท่านเลยทีเดียวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะซึ่งก็ มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะคะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการนะคะรัฐวิสาหกิจประธานสภาแล้วก็ประธานสมาคมต่างๆนะคะพร้อมกับคู่สมรสร่วมงานนะคะซึ่งก็เป็นอีกงานหนึ่งที่จัดขึ้นนะคะ ในช่วงของการเฉลิมฉลองนะคะ ในเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 นั่นเองนะคะ
ครับในงานก็ นอกจากมีการ จุดเทียนชัยถวายพระพร มีการถวายพระพรแล้วก็จะบรรเลงเพลง
ค่ะ
โดยวงออเคสตราวงหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆส่วนเครื่องดื่มกับ
ค่ะ
อาหารขนมหวานก็จะของ วิทยาลัยเทคนิค
ค่ะ
บุรีรัมย์ซึ่งก็เป็นคณะครูบาอาจารย์และน้องๆนักศึกษาจัดไปตาม
ค่ะ
สูตรอาหารแล้วก็ขนมที่เขาได้เรียนมาแล้วก็อร่อยมากดูดีหน้าตาดูดีมาก
ค่ะ น่าจะเป็นของคหกรรมนะคะ
ครับ ครับครับ
คหกรรมของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์
ครับจังหวัดก็ต้องกราบขอบคุณ ทั้งวงออเคสตราทั้งส่วนของเครื่องดื่มและอาหารนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในการจัดสถานที่ประดับตกแต่งต่างโดยเฉพาะอบจ.เป็นคนจัด
ค่ะ
สถานที่ครับ
วันนั้นเนี่ยฝนตกหนักด้วยนะคะแต่ว่าทุกท่านก็ไปแบบโอ้โหหลายท่านนะคะเต็มห้องประชุมกันเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ